สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้วกราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้เรามาชมเหรียญหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโม นะครับ นครสวรรค์เป็นเหรียญอาร์ม รุ่นรวยทรัพย์นะครับ ในสี่เหรียญนี้มีเนื้อเงินอยู่สองเหรียญ นะครับ เรามาดูกันเนื่องจากผมไปลุ้นมานะครับ ไปลุ้นลุ้นละ สองร้อยห้าสิบบาท นะครับบังเอิญวันนั้นโชคดีเลยได้เนื้อเงินติดไม้ติดมือมาสองเหรียญ เรามารับชมกันเลยครับ ก่อนจะไปดูเนื้อเงิน เรามาดูนี่ก่อนนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อ ทองอะไรครับเนี่ยทองแดงนะครับ นี่เป็นเนื้อทองแดงสมาชิกทุกท่านครับ เป็นเหรียญอาร์มนะครับ ไม่เจาะห่วงนะครับ ไม่เจาะห่วงเหรียญอาร์ม นี่ครับ เป็นเหรียญโล่นะครับ ที่เขาเรียกกันเหรียญโล่นะครับอ่ะ เลขเก้าเจ็ดหกนะครับเนื้ออะไรครับเนื้อทองแดงหรือเนื้อสัตตะ โอ้เนื้อสัตตะนะครับ สมาชิกทุกท่านขออนุญาตแป๊บ นี่นะครับเป็นเนื้อสัตตะนะครับ นี่ตอกสอเสือ โอ้โห มองยังไงก็เป็นทองแดงนะครับ แต่ก็เอาเขาตอกมาสัตตะก็สัตตะนะครับ ด้านหลังเป็นสิงห์นะครับ เป็นสิงห์ สิงห์ไม่ใช่เสือเสือไม่ใช่สิงห์ นี่ครับ เอ๊ะทำไมกล้องมันไม่โฟกัส นะครับรีวิวยากหน่อยนะครับเหรียญนี้ โอ้โห แทบจะไม่เห็นเลยครับสมาชิกทุกท่าน ขออนุญาตปรับกล้องแป๊บนะครับ อ่ามาต่อนะครับนี่ครับเลข เก้าเจ็ดหก นะครับเหรียญรุ่นนี้ไม่จำเป็นต้องส่องนะครับ เป็นเหรียญอาร์ม นะครับ ถามว่าคมชัดไหมเอาตัดสินใจกันเอาเอง อักขระก็ ชัดนะครับชัดชัดชัดค่อนข้างจะชัดแต่ว่า สิงไม่ค่อยคมเท่าไหร่ นะครับถือว่าอยู่ในระดับที่ใช้ได้นะครับ นี่ แต่การลงยายังไม่เด่นนะครับการลงยาเนี่ยยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ นะครับหน้าหลวงปู่ก็โอเคครับ โอเคเหรียญที่หนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก่อนจะถึงเนื้อเงิน นี่มาเป็นเหรียญที่สองนะครับเหรียญที่สองก็จะเป็นเนื้ออันปาก้า นะครับสีเหมือนเงินเลยนะครับสีเหมือนเงินเลย นะครับแต่ยังไม่ใช่เงินนะครับสมาชิกทุกท่าน อ่ะดูเลขโค้ดกันก่อนนะครับ เลขอะไรครับเนี่ยสามศูนย์แปด ตอกออ่างนะครับ ตอกออ่าง ฟอนต์สวยนะครับผมถือว่าฟอนต์สวย ฟอนต์คือตัวหนังสือนะครับค่อนข้างจะทำได้สวยงามมากๆนะครับอาจจะไม่ดีเลิศแหละครับแต่ว่า มองไกลๆก็เห็นนะครับนี่ มองไกลๆแบบไม่ต้องซูม แล้วก็เห็นแต่ การลงยานี่แหละครับรู้สึกว่ามันจะไม่เด่นนะครับนี่ ไม่เด่นนะครับไม่เด่น หรือเพื่อนๆคิดว่าไงครับไม่ได้ตำหนินะครับแต่ว่าเรามาคุยกันดูนี่เห็นไหมครับตรงนี้เลอะนี่นี่ตรงนี้ นี่เห็นไหมครับตรงหัวบาหัวไหล่ของ หลวงพ่อเลอะนิดนึง โอเคไปไปดูเหรียญเงินเหรียญแรกกันครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อเงินลงยาเขียวนะครับเนื้อเงินลงยาเขียว เรามาดูกันว่าเนื้อเงินจะต้องมีงองูไหมครับ ไปเรามารับชมกัน เหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินลงยา คุยพื้นเขียวนะครับ ด้านหลัง เป็นสิงห์ชุบทองคำแท้ นะครับ นี่เนื้อเงินตอกตรงนี้เห็นไหมครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียด แต่พอเราดูลักษณะเผินๆนะครับผมอยากให้เพื่อนๆได้รับชมเลยนะครับ การลงยาที่จีวรไม่ค่อยเด่นนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือเนื้ออัลปาก้านี่คือเนื้อเงิน นะครับ ลงยาเขียวพื้นหลังเนี่ยคือเนื้อเงินนะครับ คุยพื้นเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับนี่คือเนื้อบนๆเลยนะครับแต่มาดูว่า ทำไมรุ่นนี้ไม่ค่อยได้รับความนิยมเห็นไหมครับ คือสีของการลงยาที่จีวรเนี่ยนะครับบดบังความเป็นหลวงปู่หมดเลยครับ บดบัง คือการแกะครับแกะตรงจีวรนะครับที่เขาแกะแม่พิมพ์มาเนี่ยครับลงยามิดแบบเนี้ยผมว่าความเห็นส่วนตัวนะครับขอโทษนะครับ คือตรงองค์หลวงปู่เนี่ยถ้าลงยาแบบเนี้ยไม่จำเป็นต้องไปแกะนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปแกะเลยเพราะว่าถึงแกะยังไงก็ มองไม่เห็นนะครับนี่ เห็นไหมครับ ไหนสังกติอ่ะ แค่เห็นเป็นลางๆนะครับไม่ได้เห็นรายละเอียดตรงจีวงจีวรเลยนะครับนี่ครับ โอ้โหนี่คือเนื้อบนนะครับนี่ตรงนี้คือชุบทองนะครับไม่ใช่หน้ากากนะครับ ชุบทองคำแท้นะครับ นี่เงินตกตรงที่ห่วงเหรียญนะครับเป็นงองู รุ่นนี้ที่จริงนะครับถ้าลงยาเนียนๆนะครับผมว่าน่าเก็บนะ ดูเลขโค้ดก่อนครับ เก้าหนึ่งก็สามหนึ่งนะครับสามหนึ่ง นี่นะครับเพื่อนๆเอ้ยอย่าตรงนี้ตอกโค้ดนะครับด้านขวาหลวงพ่อตอกโค้ดนะครับนี่ โอ้โหรุ่นนี้ เสียดายครับเสียดาย นะครับถือว่าโอเคเป็นเหรียญแรกหรืออาจจะเป็นเหรียญนี้เหรียญเดียวการลงยาผิดนะครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อเงินเหรียญที่สองกันไป นะครับนี่คือเนื้อเงินเหรียญที่สอง เป็นลงยา น้ำเงินนะครับพื้นหลังน้ำเงินคุยพื้น แล้วก็ลงยาจีวร นะครับโอ้โหเหรียญนี้เป็นเนื้อเนื้อเนื้อบนๆเลยนะครับสมาชิกทุกท่านครับมาดูการลงยาครับ อ่าเหรียญนี้พอจะเห็นจีวงจีวรอะไรบ้างนะครับ อ่าถือว่าโอเคสงสัยน่าจะเป็นเหรียญเมื่อกี้เหรียญเดียว นะครับนี่คือองค์หน้าหลวงพ่อนะครับ เดี๋ยวจะให้เปรียบเทียบกันเหรียญต่อเหรียญนะครับด้านหลังก็ชุบทองคำแท้นะครับนี่ครับ ชุบทองคำแท้ที่ตัวสิงห์นะครับข้างบนตอกงองู ชัดเจนนะครับเหรียญเงิน นี่ เก้าสิบนะครับเลขเก้าสิบ นะครับนี่เนื้อเงินสองเหรียญนี้นะครับนี่ความแตกต่างกัน อยากให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินลงยา นี่ครับ เนี่ยผมไปลุ้นมานะครับ ใครอยากจะซื้อใครอยากจะแบ่งปันสองเหรียญนี้เอาไปหนึ่งคู่นะครับห้าร้อยเอ่อหนึ่งพันห้าร้อยบาท นะครับเอาเหรียญละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทพอ นะครับหนึ่งเหรียญเจ็ดร้อยห้าสิบบาท นะครับเอาไปยกคู่เลยครับ เงินนะครับเงินนะครับเงินเป็นเหรียญเงินหลังชุบทองคำแท้ ฟังให้ดีนะครับแล้วก็ไม่ผิดราคาด้วยครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาท เอาไปยกคู่เลยนะครับคู่นี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับ นะใครที่เห็นอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทยังไม่พอนะครับ ยังไม่พอ เอาสมนาคุณกันไปเลย นี่เหรียญนี้เอาไปด้วยนะครับ เอาเหรียญนี้ไปด้วยเออช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้วใจถึงแค่ไหนลองดู นี่ เอาไปทั้งหมดสี่เหรียญ หนึ่งเนื้อเงินหนึ่งเนื้อเงินสองอัปปาก้าหนึ่งทองแดงหนึ่ง สี่เหรียญนี้หนึ่งพันห้าร้อยบาท ใครฟิตสกิดมาปิดก่อนได้ก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ